เละเลยครับ ไม่เหลือเลย โอ้ย โอ้ เหลือซากเลยว่ารถ โอ้ย โอ้เละขนาดนี้เลยเหรอ มอไซค์เลย โอ้ไม่ใช่มอไซค์แล้วรุ่นนี้
เองนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรอนะครับโอ้ยรอนานๆบางทีก็
โอ้ชนอะไรก็ไม่รู้ครับนี่ หน้ายุบเลยครับนี่
ไม่ไหวเหมือนกันนะครับผมน้ำหมากกระจายนะครับ
โอ้น่าสงสารเลยครับนี่
<laughs> อย่าให้รอนานมากเข้าแล้วนะครับผมนะอ่ะงานจากน้องตั๊กแตนนะครับรอเป็นคนถัดไปนะครับมีวอนขอให้รอสี่ปีนะครับของตั๊กกิติศักดิ์นะครับรอรักนะฮะบอยธนานะ
ไม่รู้คนขับเป็นยังไงครับ โอ้ ตรงคลองส่งน้ำสุวรรณภูมินี่ครับ โอ้ ยาวแล้วครับนี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อย
มาบางปูนะครับนี่ <laughs> ติดหนึบเลยนะครับตอนนี้
เข้าสู่ต้นชั่วโมงที่สองนะครับอยู่กับผมหมีธนชัยนะฮะในช่วงของ
เออ ยาวเหยียดเลยยาวเหยียดเลย
เฮียหมีโชว์นะครับอ้าววันนี้ก็เป็น